คัดเลือกในปีนี้นะคะก็มีความหลากหลายทีเดียวค่ะก็คือมีทั้งกลุ่มที่เป็นทางด้านนวัตกรรมด้วยนะคะแล้วก็การฝึกอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะส่วนขานวัตกรรมเนี่ยเราก็จะเห็นกลุ่มที่เป็นลักษณะที่เป็นเรื่องของการจัดการตลาดเข้ามานะคะว่าการทำอย่างไรให้มีแพลตฟอร์มเรื่องของการซื้อขายนะคะแล้วก็โดยใช้ตัวผลิตภัณฑ์ในชุมชนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นช่องทางอย่างนี้มากขึ้นนะคะรวมถึงเรามีเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุด้วยสุขภาพ healthcare นะคะที่จะเข้ามาแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอาชีพใหม่ๆหลายๆอาชีพอะค่ะที่จะทำให้เกิดความหลากหลายของการทำงานเนี่ยมากขึ้นด้วยรวมถึงมีพวกกลุ่มเกษตรก็เช่นเดียวกันต้องบอกว่าเรื่องของเกษตรเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เท่าไหร่นะคะทีนี้เราก็เห็นศักยภาพในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนวัตกรรมใหม่ๆอะค่ะเรื่องของการยกระดับสินค้าเกษตรนะคะแล้วก็การมีช่องทางการตลาดมากยิ่งขึ้นรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นในส่วนนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรายังได้เห็นเรื่องของตัวนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของ การจ้างงานนะคะการจ้างงานผู้ด้อยโอกาสด้วยที่เข้ามาโดยเฉพาะพวกกลุ่ม Social Enterprise นะคะก็คือว่ากลุ่มกิจการเพื่อสังคมเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นด้วยก็คือว่าจะไม่ใช่ลักษณะที่เป็นเรื่องของ ตัวชุมชนอย่างเดียวนะคะแต่เราเห็นความร่วมมือหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วก็หน่วยที่เสนอเข้ามาเนี่ยก็มีความหลากหลายทีเดียวอย่างที่บอกไปก็คือว่ามีทั้งสถาบันการศึกษาเข้ามามีบทบาทนะคะมีหน่วยงานของรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มผู้ต้องขังอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีความหลากหลายของทั้งกลุ่มเป้าหมายแล้วก็หน่วยงานที่เข้ามาร่วมพอสมควรทีเดียวค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าในที่เราดูข้อมูลนะคะเบื้องต้นเนี่ยตัวโครงการที่เข้ามามากหน่อยเสนอเข้ามามากหน่อยจะเป็นเรื่องของเกษตรเป็นหลักนะคะเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปก็คือว่าไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะนั้นก็จะมีแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็มีฐานเรื่องนี้อยู่พอสมควรแต่ว่าความยากหรือว่าของการทำเรื่องนี้ก็คือว่าทำอย่างไรให้มันนำไปสู่เรื่องของการขายจริงๆนะคะแล้วก็มาตรฐานดีขึ้นไม่ใช่สารเคมีเป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่ของการทำงานชิ้นนี้ค่ะที่จะต้องทำให้บรรลุผลด้วยแล้วก็ทำยังไงให้เกิดการส่งเสริมการเรื่องของตัวช่องทางมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วความร่วมมือที่จะเข้ามาเรื่องของเอกชนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าการปลูกอย่างผลิตอย่างเดียวไม่ใช่เป็นการ supply side อะค่ะแต่ว่ามองเรื่อง demand ด้วยว่าที่จะเข้ามามีความต้องการมากขึ้นแล้วก็ใช้เทคโนโลยีด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางโครงการจะต้องพยายามคิดค้นหารูปแบบการทำงานในปีนี้ด้วยค่ะ สัดส่วนเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะต้องบอกว่าหน่วยที่เสนอเข้ามาเยอะด้วยนะคะแล้วก็มีความสนใจพอสมควรแล้วก็ในแง่ของคุณภาพที่เราดูเนี่ยชวนเปรียบเทียบเชิงคุณภาพโครงการเนี่ยหน่วยที่เข้ามาเยอะเนี่ยจะเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นกศน.อำเภอนะคะเป็นระดับมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นสัดส่วนใกล้เคียงกันก็คือว่าเป็น กลุ่มชุมชนนะคะหรือวิสาหกิจชุมชนหรือสมาคมของชุมชนเนี่ยก็เข้ามาในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันพอสมควรค่ะก็คือจะเป็น2หน่วยหลักนี้ที่จะได้รับการพิจารณาข้อเสนอโครงการจำนวนมากหน่อยค่ะก็จะเป็น2หน่วย ก็หลักเกณฑ์สำคัญนะคะเราดูเรื่องของหลักๆเลยนะคะเรื่องของความพร้อมความเชื่อมั่นนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือว่าดูว่าตัวเรื่องของความพร้อมของหน่วยที่จะเสนอเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะความพร้อมที่ว่าเนี่ยก็คือว่าได้มีรู้จักชุมชนมากพอหรือเปล่ามีเครือข่ายระดับชุมชนไหมนะคะมีความร่วมมืออย่างไรอันนี้เราดูเรื่องของความพร้อมนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จะไปช่วยเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายอยู่มากอันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันทำให้เราไม่เห็นภาพนะคะว่ากลุ่มที่จะไปช่วยเนี่ยจะเกิดการพัฒนาอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์สำคัญที่เรามองนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรามองเรื่องของว่าคุณต้องจับคู่ชุมชนมาด้วยไม่ใช่เป็นหน่วยที่เสนอมาลอยๆนะคะแต่ว่าคุณมีพื้นที่อยู่ได้ไปวิเคราะห์แล้วด้วยว่าเขามีความยากจนอย่างไรความยากลำบากอย่างไรแล้วก็สิ่งที่จะพัฒนาเนี่ยมันจะตอบโจทย์การพัฒนาของเขาได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกณฑ์ที่เราดูเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็รวมไปถึงกระบวนการเนี่ยต้องบอกว่าเราใช้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยถึง4ภาคส่วนด้วยกันในการมาอ่านข้อเสนอโครงการเพื่อให้มุมมองที่หลากหลายนะคะแล้วก็เป็นมุมมองบูรณาการเนี่ยเรามีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิที่มาอ่านข้อเสนอโครงการนะคะแล้วก็คัดเลือกร่วมกันเนี่ยทั้งภาคเอกชนนะคะก็จะให้มุมมองเรื่องของการตลาดนะคะเรื่องของการภาคเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจศักยภาพที่จะขายได้หรือไม่นะคะอันที่2ก็คือว่าเป็นภาควิชาการก็จะให้มุมมองว่าวิธีคิดหรือวิธีทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะมีการวัดประเมินผลเป็นอย่างไรดูกลุ่มเป้าหมายชัดไหมนะคะแล้วก็จะมีภาคสื่อมวลชนด้วยซึ่งเป็นภาคสำคัญทีเดียวก็คือว่าเป็นภาคสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็จะมาให้มุมมองเรื่องของประชาชนในฐานะที่เป็นประชาชนนะคะมองเข้ามาโครงการนี้เนี่ยคาดหวังอะไรอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะแล้วก็ภาคสุดท้ายก็คือว่าภาคปราชญ์ชาวบ้านหรือชุมชนเองก็เช่นเดียวกันก็เข้ามามีส่วนร่วมในการอ่านแล้วก็คัดเลือกข้อเสนอโครงการเช่นเดียวกันเพราะว่ากลุ่มชาวบ้านเนี่ยหรือกลุ่มปราชญ์ชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ยหรืออบต.ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะรู้บริบทพื้นที่ว่าความต้องการที่แท้จริงเป็นอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นมุมมอง4มุมมองอะค่ะที่เราชวนเข้ามาพิจารณาข้อเสนอโครงการด้วยกันนะคะแล้วก็จนกระทั่งคัดจาก700กว่าโครงการเนี่ยให้เหลือ130ที่รับการสนับสนุนในปีนี้ค่ะ โครงการที่น่าสนใจที่สุดจริงๆก็คัดเลือกมาแล้วนะคะก็น่าสนใจหมดนะคะก็สิ่งที่เราปีนี้ที่เป็นโจทย์ใหม่ที่เรามองด้วยก็คือว่าเราอยากเห็นนวัตกรรมชุมชนนะคะนอกจากการฝึกอาชีพอย่างเดียวนะคะการฝึกอาชีพอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ค่ะว่าเราไม่ได้เน้นฝึกอบรมเนาะฝึกอบรมมันแค่ part หนึ่งแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือเราอยากให้ทุกหน่วยเนี่ยมาพัฒนาชุดนวัตกรรมด้วยกันว่าชุดนวัตกรรมที่ว่าเนี่ยมันจะทำให้เกิดการช่วยเหลือกลุ่มผู้ขาดโอกาสได้อย่างไรเราอยากได้คำตอบอันนี้ด้วยกันนะคะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็พอมีคำตอบอยู่บ้างปีนี้เราก็เสริมเข้ามาคือเรื่องโจทย์นวัตกรรมที่ว่าเนี่ยก็คือว่าเรามองไปถึงเรื่องของตัวเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะคะมองเรื่องของการช่องทางการตลาดมากยิ่งขึ้น การยกระดับสินค้ามาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้ยึดติดแค่ว่าการผลิตอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่มันจะไม่ตอบโจทย์แล้วก็ทำอย่างไรให้เกิด เขาเรียกอะไรเชื่อมร้อยกันนะคะตั้งแต่การผลิตไปสู่ถึงการขายนะคะแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆคืออย่างเทคโนโลยีที่บอกอะค่ะแล้วก็ทักษะดิจิทัลด้วยเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ใหม่ที่เราพยายามทำให้จะเป็นการแนวทางการทำงานในปีนี้ค่ะ ตอนนี้มีการประกาศโครงการไปแล้วนะคะโครงการเนี่ย3วันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวว่าเราถึงได้มีการชวนปรับข้อเสนอโครงการด้วยกันเพื่อให้การทำงานเนี่ยทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่เราอยากวางไว้ด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายสุดท้ายปลายทางเนี่ยเราอยากให้ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ขาดโอกาสของเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กได้นะคะหรือการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนอะไรต่างๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการทำงาน3วันนี้ด้วยกันนะคะเราคิดว่าเราน่าจะได้โครงการที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยด้วยมองเรื่องของการตลาดมองเรื่องของกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็น3วันนี้แต่ทีเนี้ยพอดำเนินโครงการไปแล้วนะคะสิ่งที่เราระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีการเก็บชุดความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็ชุดนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นคำตอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการนี้เราก็ได้มีการประชุมกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะจริงๆเรื่องของการช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสเนี่ยหลายๆกระทรวงก็ทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็เป็นโครงการเป็นแลบว่าง่ายเป็นแลบปฏิรูปอะค่ะเรื่องของว่าถ้าจะพัฒนารูปแบบจะทำอย่างไรเราก็จะมีคำตอบให้อย่างเช่นว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยก็เคยมีการประชุมร่วมกันเนี่ยเขาก็มองว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยอยากได้คำตอบว่าการทำงานที่ชุมชนเป็นฐานน่ะ จะมีรูปแบบการทำงานอย่างไรคำตอบชุดนี้เราก็จะให้กระทรวงแรงงานแลกเปลี่ยนกับกระทรวงแรงงานด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งกศน.เองก็เช่นเดียวกันเขาก็มีการพัฒนาลักษณะนี้มาพอสมควรแต่สิ่งที่กศน.อยากได้คำตอบด้วยเช่นเดียวกันก็คือว่าทำอย่างไรให้ขายได้ทำอย่างไรให้มีการตลาดมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คิดว่าเราน่าจะมีชุดความรู้เรื่องนี้เหมือนกันที่จะไปแลกเปลี่ยนกับกศน.นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มกศน.เองก็เข้ามาในโครงการด้วยก็จะมาเรียนรู้พัฒนาไปด้วยกันด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มพม.อย่างเช่นพม.ที่ทำผู้พิการอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาจะทำยังไงให้ผู้พิการเนี่ยเป็นผู้ประกอบการได้อันนี้ก็คิดว่าเป็นชุดคำตอบที่เราอยากจะให้แล้วก็นำไปแลกเปลี่ยนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการขยายผลการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายต่อไปด้วยเพราะต้องบอกว่ากสศ.เนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการลักษณะที่เป็นแลบปฏิรูปเราช่วยคนได้ประมาณสัก เรือนหมื่นประมาณ 10,000 คนประมาณ 10,000 คนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วเรามีกลุ่มเป้าหมายที่ต้องไปช่วยอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเองก็จะเป็นตัวอย่างอะค่ะที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานอื่นๆต่อไปด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นระยะยาวต่อไปค่ะ คิดว่าจากบทเรียนการทำงานปีที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นว่ามีหน่วยที่เรียกว่า พัฒนาได้นะคะได้ดีพอสมควรเนี่ยก็คือประมาณสัก 70-80% แต่ก็จะมีอีกสักประมาณ 20% อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะยังไปไม่ถึงในแง่ของว่ายังเน้นไปที่เรื่องของการฝึกอบรมเป็นหลักยังไม่ได้เน้นเชื่อมของการตลาดนะคะแล้วก็ไม่ดูกลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้งก็คือว่าเอาหลักสูตรเป็นตัวตั้งว่าง่ายๆนะคะก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แต่เราคิดว่าการที่เราชวนเขามองโจทย์ใหม่อะค่ะก็จะทำให้การทำงานนี้มันปรับได้นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยยกระดับไปด้วยแล้วก็ทำงานเป็นเครือข่ายไม่ได้แบบทำงานแบบโดดเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการที่เรามีโครงการร่วมถึง130เนี่ยมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็จุดประกายอะค่ะกระตุ้นซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็มีการหนุนเสริมจากตรงกลางเข้าไปด้วยเพื่อเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีคิดใหม่ๆก็คิดว่าอันนี้จะเป็นการพัฒนาที่เราจะหนุนเข้าไปนะคะแล้วสุดท้ายปลายทางก็คือว่าเราอยากให้ตัวชุมชนมีขีดความสามารถที่เข้มแข็งด้วยตัวเองนะคะแล้วก็พัฒนาได้อย่างยั่งยืนแม้ว่าจะไม่มีโครงการนี้เนี่ยถอยออกมาแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ได้อันนี้เราเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นและขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มองทั้ง130โครงการเนี่ย อนาคตปลายทางเราอยากให้เขาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยซ้ำนะคะเราอยากพัฒนาให้ไปสู่เรื่องของการแหล่งเรียนรู้ด้วยถ้าเกิดพัฒนาไปได้แต่ขณะเดียวกันก็อย่างที่ว่ามันก็เป็นไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะว่าแต่ว่าในกระบวนการนั้นเราพยายามดีไซน์ให้ไม่มองตัวหลักสูตรเป็นตัวตั้ง แต่ว่ามองกลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้งแล้วก็ใช้เครือข่ายแล้วก็ชุมชนนะคะเข้ามาทำงานด้วยกันปีที่แล้วเนี่ยเราก็พยายามทำจัด ลักษณะที่เป็นบริหารของโครงการนี่ค่ะเป็นโหนดก็จะเป็นแต่ละภาคภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะในระดับภาคเดียวกันเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มีวิธีการทำงานที่ต่างกันเพราะต้องบอกว่าแต่ละโครงการเนี่ยมันหลากหลายแล้วก็มีจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ย ที่แตกต่างกันด้วยแต่ว่าไอ้จุดแข็งที่เขามีค่ะมันอาจจะไปเสริมจุดอ่อนของแต่ละที่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเครือข่ายการทำงานไม่ได้ stand alone นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยที่ทำงานเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน่วยใดหน่วยหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการ spark ความคิดกันที่เราเชื่อว่ามันเป็นการเรียนรู้อะค่ะที่สำคัญอย่างยิ่งว่าทำอย่างไรให้กลุ่มคนที่มีความสนใจเดียวกันแต่ว่ามาจากหลากหลายเนี่ยมาทำงานด้วยกัน ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราทำฐานข้อมูลไว้แล้วด้วยนะคะเราทำฐานข้อมูลสามารถไปดูที่เว็บไซต์กสศ.ได้นะคะฐานข้อมูลการพัฒนาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเรามีทั้งหมด74โครงการนะคะครอบคลุมประมาณ42จังหวัดนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นแผนที่เลยแผนที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ปีนี้เรามีโครงการเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ไอ้แผนที่ตรงนี้ของเราเนี่ยยิ่งปักหมุดเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รูปแบบวิธีการทำงานแบบนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ค่ะแล้วก็ถ้าสนใจก็ลงไปดูพื้นที่ได้เลยได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็มีไฮไลท์ไว้ด้วยว่าแต่ละที่นี่มีจุดแข็งจุดอ่อนเป็นจุดเด่นเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องบอกว่าปลายเดือนนี้นะคะปลายเดือนนี้กสศ.ก็จะมีการจัดงานเพื่อถอดบทเรียนรุ่นหนึ่งด้วยนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นเวทีสำคัญทีเดียวที่เราจะได้เห็นตัวหน่วยที่ทำงานจริงๆอะค่ะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เขาไปสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยอันนี้ก็คิดว่าเป็นการทำงานร่วมกันต่อไปค่ะเป็นแนวทางการทำงานค่ะ